สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม The Sims อีกเช่นเคย วันนี้ก็ part 2แล้วนะครับทุกคน หลังจากที่เราเล่นไปนะครับ แล้วก็มี ได้ อาชีพให้น้องก็คือให้น้องซัมเมอร์เป็นนักดำน้ำนะทุกคน ซึ่ง ตังไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ และเราได้เปลี่ยนอาชีพให้น้องเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราให้น้องเป็นนักแสดงนั่นเองก็คือถ่ายโฆษณาอะไรพวกนี้นะ นี่ก็คือรับงานไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูน้องทำงานกันนะทุกคน ใช่ เราจะพาทุกคนไปดูน้องทำงานกันที่สตูดิโอ ว่าการทำงานของน้องครั้งแรกจะเป็นยังไง วันแรกครั้งแรกจะเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเราให้น้องทำธุระส่วนตัวเสร็จก่อนนะ ตอนนี้เราก็มานั่งเล่น iPad เล่นเกมนะทุกคน
Oh.
นี่
<sighs>
โห สนุกอย่างแรงตอนนี้นี่ ทุกคนนี่ ทุกคนเห็นไหม นี่ มันบอกว่าทำการตรวจครรภ์ ก็คือเมื่อวานหลังจากที่เราได้ทำการปิดคลิปไปทุกคน ก็คือไอเนี่ยไม่เห็นว่า เรากดยอมรับไป เรากดผิดยอมรับไปใช่ไหมทุกคน แล้วก็มันเผลอไป <laughs> มี มันเผลอไปมีอะไรบางอย่างกับผู้ชาย ซึ่งวันนี้เราได้เอาหมดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน เพื่อจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์พลาดแบบนี้นะทุกคน เปิดตู้เย็นออกมา
Ah.
หยิบอุปกรณ์ เอ้ย ไม่ใช่อุปกรณ์ หยิบวัตถุดิบออกมา แล้วก็ ตั้งบนเขียงแล้วทุกคน เอาสับอุ๊ย
Ah.
สับโดนมืออีกแล้ว
Oh, yeah.
สับโดนมือบ่อยมาก
Oh.
<laughs> น้องสับโดนมือบ่อยมาก อุ๊ย มีคนเดินผ่านข้างบ้าน
Ah.
ไม่ใช่เดินผ่านแล้วแหละ เดินขึ้นมาเลย อู้ เดินสวยมาก ถ้าเดินคือปังไม่ไหว เขาคือใครกัน
Oh, Dufka.
อ่ะ เข้ามาก่อน เข้ามาก่อน แล้วเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเขานิดนึง รอสักครู่นะคะ กำลังทำกับข้าวอยู่ค่ะ พอดีฉันหิวมากไม่ไหวแล้ว
Parsagop Rabe.
สวัสดีค่ะเพื่อนบ้าน
<laughs> Varanoi.
เขาคือเพื่อนบ้านเรานะทุกคน อ้าว
Dag dag.
เดี๋ยว จะวางตรงนี้ไม่ได้ นี่อะไร
Tribal Dormf.
กลับบ้านแล้วไม่ได้อยู่บ้านตัวเองเหรอลูก
Awabine?
ใจเย็นนะ
Essenoi.
นี่คือบ้านเรานะซัมเมอร์
Flarib Finalibo.
สงสัยต้องพาซัมเมอร์ไป
Baribi. Dumb say Bruhana.
แบบ พาไปหาหมอแล้วแหละ
Ah.
น้อง ไปเอามากิน มานั่งกินตรงนี้ อันนี้นมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะทุกคน ไม่รู้เหมือนกับว่าทำยังไงให้นมหายไป เดี๋ยวมันก็หายไปเองละมั้ง วิเราต้องไปทำงานแล้ว ยังไม่ได้กินอะไรเลย กินไปนิดเดียว ฉันไปทำงานก่อนนะคะ น้องกลับมาแล้วจ้า ตอนนี้ผ่านการคัดนักแสดงแล้ว อู้น้องผ่านการนักแสดงกะผ่านการคัดนักแสดงแล้วทุกคน อ๋อ ก็คือวันนี้ไปคัด แต่เดี๋ยวก็จะไปเริ่มงานจริงๆใช่ไหม เหมือนจะมีผู้ชายมาที่บ้าน หรือเปล่า นี่ ไหนมาคุยกับเขาสักหน่อยสิ มา นี่ไงเราจะได้แบบว่าเล่าเรื่องตลกพัฒนา skill ของเราไปด้วยเลย นี่ พูด
Uh-huh.
เอ้ยทำไมมันพูดไม่ได้อะ
<laughs> Yep.
อยู่คนละที่งั้นเหรอ อ้าวนี่ไงกำลังไปแล้วนี่ งงเหมือนกันนะ อ่ะเล่าเรื่องเล่าเรื่องเล่าเรื่องตลกเรื่องแฟชั่นอ่ะ ติดตลกเรื่องแฟชั่น
Zarf Samzo, Quink,
สวัสดีเมื่อวันก่อนฉันไปห้างแล้วฉันก็เจอแบบว่าบ็อกเซอร์ลายรูปหัวใจด้วยแหละมันตลก
Quink, Abba.
Wisub?
ตรงไหนเหรอ
Mifwa, Bekanoy Shuna.
<laughs>
Adunda, Wallakoi,
ผู้ชายบอกฉันไม่ชอบแมลงวันเลยอ่ะมันมาตอมอาหารอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันสกปรกมาก
Gorsha Tabar, Brogi, Yakalau Shub Bretno.
Sibiwa.
เรื่องเสื้อผ้าอีกละอ่ะชุดแฟชั่น อ่ะ
Hubaz?
นี่ฉันทำท่าอย่างนี้ที่ห้างล่ะอะไรอะไรวะ
<sighs>
เรามีงานวันอาทิตย์นะทุกคน โอเควินี่ไงอันนี้ทำเสร็จแล้วนี่ ต่อไปทำให้น้องร่าเริง
Sibo, Roshithama,
ทำยังไงให้น้องร่าเริงล่ะ
Thibid, Wisub,
เล่นเกมเหรอ
Mifwa,
ความสนุก ความร่าเริง
Bekanoy Shuna.
ไหนลองดูซิ
Hemka Harp Dolphus,
Ah.
นี่
Sabomanukum, Bibois.
นี่รู้ไหมว่าเธอสวยมากเลยนะ
Sawada Abimi.
ขอบใจจ้ะพอดีว่าฉันรู้ตัวอุ๊ย
Hemka Harp Dolphus.
บ้า บ้าน่าหลงตัวเองเกินไปแล้วนะ
Ipinkoya.
อุ๊ยน้องอยากว่ายน้ำโอเคโอเคให้น้องไปว่ายน้ำก่อนละกัน อู้มีคนมาว่ายน้ำเยอะเลย
Uh-uh.
อุ๊ยเรือระวังชนอ้าว เหี้ย <laughs> อู้น้องว่ายน้ำเก่งขึ้นนะเนี่ย ว้าว ว่ายวนไปเอ๊ะทำไมเจ๊ ใส่สุดใส่สุดว่าซ่านใส่ชุดแบบแซ่บมากลงน้ำว้าว ทำไมไม่คิดล่ะ <laughs> เมื่อกี้เรือชนเจทำไมเจไม่คิดล่ะ แต่เมื่อกี้เรือก็เกือบชนฉันอยู่เหมือนกันนะฉันก็ไม่คิดนะ เอ๊ะเหมือนเขาจะแบบเห็นรูปฉันแล้วก็ เขาไม่ชอบฉันเหรอ ฉันไปทำอะไรให้เขาน่ะ นางชื่อวิกิเหรอไหนลองมาแนะนำตัวสิ เขาไม่ค่อยชอบเราเหรอ ทำไมอ่ะ เรายังไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลยนะเขาวิตกหรือว่าแบบ เขา
Dag dag.
ไม่พอใจเลยหรือเปล่าสวัสดี ดูเขานึกถึงภาพฉันแล้วก็แบบ
Biminak.
ทำหน้าแบบอีอีอ่ะ
Dalma. She.
คุณคิดว่าฉันเหมือนถังขยะเปียกเหรอคะ
Canis Bantrip. Shefflet. Lalafoy. Yeah.
เอ้ยดูสิน่ากลัวมากเลยอ่ะดูก็ทำตาสิ
Ugh.
คุ
Gumgane.
ณผู้หญิงคะคุณ
Merkel Zira?
ไม่พอใจที่ฉันหาเงินเหรอ
Gaba.
Ah.
Hobby Narble. <laughs> Fron.
บ้าใครมันจะไปคิดอย่างนั้นล่ะ
Huh? Gorba.
Lenar.
มันก็แค่แบบ
Jensiba?
ฉันอารมณ์ไม่ค่อยดีนะก็เลยมองเธอแบบนั้นใน
Karu? Turfna.
Uh-huh.
ชั่ววูบหนึ่งแต่
Zarzuya.
Ah, Gopna.
ตอนนี้ฉันอารมณ์ดีแล้วล่ะ
Steve. Muniv.
อุ๊ยพอฉันไป
Zoa Wushi.
อุ๊ยสีรองเท้าแจ่มนะหล่อนน่ะ
Charm. Bisha.
พอฉันไปนางทำหน้าแบบ เขาไม่ชอบว่ายน้ำเหรอ อุ๊ยสมุดบันทึกเปิดสิ ปลาเต เตมันอ่านว่าอะไรอะ ปลาเตตราเหรอ แล้วฉันว่าอ่านปลาเตตราเตรดราด้วยมันก็แปลกๆอยู่นะ <laughs> มันคือปลาอะไรหรอสามารถจับได้โดยไม่ต้องใช้เหยื่อ โอเค เอ้ยมีตกปลาด้วยใช่ไหม นี่ว่ายน้ำมาชุดว่ายน้ำอย่างแซ่บ เฮ้ยนี่ไง ปลา ตรวจดูกับดักปลามันไม่ใช่กับดักเรานะทุกคน ไหนเรามาดูซิเขาจะว่าเราเป็นขโมยไหมเชื่อฉันข้องใจกับเจ๊คนนี้อ่ะดูสิดูเขามองฉันแบบว่า เขาจะร้องแล้วว่าเขาเป็นอะไรเหรอ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า คอยเอาไปเที่ยวกันแต่เรามาพูดให้จิตใจแจ่มใสนะลิ้นพันนิดหน่อยเนาะทุกคนอุ้ยอย่างนี้ขึ้นแปลว่าอะไรอ่ะสีม่วงเนี่ย
Flish?
เศร้ามากเลยเหรอ
Rainy.
วิตกเหรอ
From.
วิตกสีเหลืองนี่
Wadisa.
Rita. Abini.
นี่เธอเอาเขาหวาดกลัว
<gasps> Weeba. Oh, Weeba.
เขากลัวน้ำเหรอกลัว อะไร
Blob Abgor.
นี่
Wesabu Ukening.
คุณเคยเล่นบาสไหมบาสมันสนุกมากเลยนะ
Kapow! Grinoy Foibi Basu.
แล้วก็มี ตรงข้างสนามบาสมีหุ่นยนต์ด้วยแหละ
Crazy. Shamagra Gorsite.
แล้วก็หุ่นยนต์เนี่ยแหละ นะมันชอบระเบิดบ่อยๆอ่ะ
Flazzle Gilba. Shalbo Bempi Guants.
ใช่
Skadorsh.
Nurchel Quosanek.
หูจริงเหรอ ทำไมมันดูน่ากลัวจังเลย
Canathoy Narble.
เออฉันขอโทษฉันทำให้คุณกลัวอีกแล้วเหรอ
Nilshaba. Veruda Kampol.
เออแต่ตรงนั้นมันก็มีคนขนของเยอะอยู่มากมายเหมือน
Lumbic Jarl.
Femke.
กันนะ
Purvey.
Frunjigo.
อู้จริงสิ
Aspa.
Yiflador.
<laughs>
Ina Baish.
โอ้ฉันอยากไปดูจังเลยก็ขนอะไรหรอ
Yeah.
Arfe.
อุ้ยง่วงแล้วว่า อุ้ยจะไปขี่เรือเหรอ
Dornoy Samzo.
โอ้มัน
Snowsha, Fweezok, Abina.
โอ้ฉันว่ากลับบ้านดีกว่านะ
<laughs> Pump Lurk.
คุณพี่คะชอบตีกลองหรือเปล่าแต่ตอนนี้ฉันขอกลับบ้านก่อนนะคะ <laughs> เมื่อฉันกลับบ้านมาก็มีเขา
Tor.
มายืนอยู่หน้าบ้านฉันอีกเหมือนเคย
Harbin.
เขาเป็นอะไรกับฉันน่ะ น่ากลัวเหมือนกันนะ อ้าวไม่อาบน้ำเหรอเอาถือว่าการเล่นน้ำคือการอาบน้ำมาแล้วเนาะเดี๋ยวรอน้องตื่น <laughs> โอเค อรุณสวัสดิ์เช้าวันสดใส แถมยังเป็นฤดูหนาวอีก ตอนนี้ฉันปวดฉี่มาก ขอใช้ก่อน แล้วก็ อาบน้ำด้วยเลย อาบน้ำเสร็จก็มาทำอาหารกินนะลูกอ่ะ ฉันกดผิด มาทำอาหารนะลูกนะ ฉันรู้สึกหิวมากเลย
Ooks.
ตอนนี้ฉันต้องการกินข้าวเอ็นดูน้อง ดูน้องทำหน้าเศร้าสิ น้องตัวเหม็นด้วย เมื่อวานไม่ได้อาบน้ำ ขอล้างมือสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวฉันขออาบน้ำแป๊บนึง โอเค ดีทุกคน เราเอาหมอดออกแล้วมันก็จะเบลอให้แล้วล่ะ ไหนมาลองดูซิว่าเนื้อที่กล่าวมามันจะเป็นยังไง โอ้ ตอนนี้มีการใส่พริกไทยแล้วก็คลุกคลุกคลุกนะ แล้วก็เทลงไปทั้งขวดเครื่องปรุงเลย แล้วก็คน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 
Mm-hmm.
คนเข้ารวมกัน เป็นสีเลือดเรียบร้อยแล้ว
Mm.
ใส่เกลือนิดนึง โอเค เพิ่มความเค็มให้กับ
Mm-hmm.
ขวดอุปกรณ์ที่เราใส่ลงไปพร้อมกัน แล้วทีนี้โต๊ะก็เป็นคราบนิดนึงนะ ข้างในเหมือนสตรอเบอรี่เลยทุกคน แล้วก็ใส่เตาอบไปเลยจ้า แล้วก็รอแก้วระเบิด เอ๊ะ มีผู้ชายโทรมา เขาอยากจะมาเล่นที่นี่คุณคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม โอเคมาเลย ต้อนรับผู้ชายทุกท่าน <laughs> โอ้ แล้วก็ใส่ขนมเลลงไป2ชิ้น แล้วก็อบเสร็จขึ้นมา อู้ ทำไมจากสีขาวกลายเป็นสีนี้เลยล่ะ ไหนมาลองชิมสิ อู้ ดีเยี่ยมเลยนะ ว่าไม่ได้ โอ้ texture ก็จะเป็นแบบ
Ray.
เนื้อที่นุ่มอร่อยเพิ่มความกรอบด้วย เศษแก้ว เศษพลาสติกที่ใส่ลงไปทั้งขวดเมื่อตะกี้ แล้วก็มีความเค็มแล้วก็หวานหวานของเนื้อหน่อยๆ ขอชิมอีกคำหนึ่ง อู้ แล้วก็มีรสชาติของขนมเลกรุบกรอบนิดนึง โอ้ มีรสผักด้วย มีทั้งพริกหยวกมะเขือเทศ แล้วก็บล็อก มันเรียกว่าอะไรนะ บล็อกโคลี่เหรอ แล้วน้องกินเสร็จก็ไปเก็บกวาดลูกนะ โอเค น้องโนมก็ยังไม่ไปนะจ๊ะทุกคน น้องโนมก็ยังอยู่ในบ้าน เราทำยังไงให้น้องไป หรือว่าเราต้องเก็บน้องเหรอ โอ้ เก็บ <laughs> เรามาเก็บน้องโนม เก็บได้ด้วย เพิ่งรู้ โอเค เรามาเก็บโนมมันก่อน เก็บโนม2เก็บโนม1แล้วก็โนม3เขายังโกรธเกลียดเราอยู่ทุกคนขึ้นสีแดงเถือกเลยอะ เห็นไหม แล้วไหนบอกว่าผู้ชายจะมาไม่เห็นมีผู้ชายมาเลยอะลูก ทำความสะอาด ใช่ อ่ะไปทำความสะอาดโถส้วมเอ้ยห้องอาบน้ำด้วยนะลูกฉันว่าไม่ทันแล้วแหละทำแค่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวก็ไปทำงานเนาะลูกเนาะเอาทุกคนฉันจำตารางผิดน่ะ จริงๆแล้วมันเริ่ม1 ทุ่มนะทุกคน1 ทุ่มกว่าในเกมนะ นี่ไงแล้วฉันก็ ดูเวลาผิดน่ะอ่ะถูไปถูไป แล้วไหนล่ะผู้ชายที่นัดไว้น่ะ หืม ก็ไม่มาแล้วหรอ ในเมื่อมีเวลาเหลือแล้วเราก็ไม่ได้ให้น้องมาแต่น้องมาเอง น้องอยากมาว่ายน้ำอีก เออ อู้ มีคนว่ายน้ำอยู่ตรงนี้เต็มเลย มานี่มาลองดูวันนั้นก็คือ อยากลองดำดูอีกสักรอบหนึ่ง มามีเห็นมีเด็กๆอยู่เต็มเลยนี่ไงมีเด็กๆเต็มเลย อู้ ทำความรู้จักกับเด็กๆไว้บ้างดีกว่าเนาะแนะนำตัวแบบเป็นมิตร อะไรเนี่ยขอถ่ายรูปของ ออเรน ออเรนหรือออเรน พยายามแนะนำตัวอ่ะ เผลอๆเด็กพวกนี้อาจจะเป็นเงือกนะทุกคน มันอาจจะมีนางเงือกอยู่ที่นี่ก็ได้มันต้องมีอยู่แล้วทุกคนเพราะมันเป็นภาคเงือกอันเนี้ย ใช่เราเลือกมาอยู่ที่ภาคเงือก แต่เราก็อยากเป็นดาราด้วยแล้วเดี๋ยวบางทีเราอาจจะเป็นแวมไพร์ไง แล้วเราอาจจะมีเวทมนต์ก็ได้อะไรงี้ก็จะไปรู้แล้วเราก็ไปทำฟาร์มอยู่ แล้วก็มีหมากับแมวเป็นภูต ไง <laughs> ว่าไปเรื่อย สวัสดีคุณเคยติดคุกไหมคะ คุณเคยโดนจับไหมคะ หนูโดนจับเพราะหนูเอาเปลือกกล้วยไปให้เพื่อนเหยียบลื่นล้มหัวแตกตายค่ะ แล้วหนูก็หัวเราะสะใจมากเลยลูก <laughs> นี่คือเรื่องราวของหนูเองค่ะคุณพี่ อู้ นี่มันซัมเมอร์นี่ฉันดีใจจังเลยได้เจอซัมเมอร์ที่รัก ใครที่รักคุณคะอ๋อเล่นตัวนิดนึงเขาไม่ใช่ แฟนเราหรอกทุกคนเขาเป็นคนที่แบบข้าง เพื่อนข้างบ้านที่แอบชอบเรานะอะไรประมาณนี้ ไหนเราจะมาดำน้ำไม่ใช่เหรอ ไหนๆผู้ชายก็อยู่ตรงนี้แล้ว อ้าว ไม่มีผู้ชายให้ดำน้ำด้วย ดำน้ำกับอีหนูคนนี้ก็แล้วกันนะคะ
Piwa Obey.
นี่ไปดำน้ำกับพี่ไหมคะลูกสาว
Sekuni, Swarspa Batanabe, Nabisti, Robler.
อ้าวเราไปดุอะไรเด็กนะ โอ้พี่คนนั้นก็สวยเหรอครับอ๋อผมขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจะมองพี่เขานี่มันแฟนผมนะ อุ้ย ฉันทำอะไรกับฉันน่ะ
Uh-huh.
เอ้ยพี่เคยถ่ายรูปไหมคะหนูชอบถ่ายรูปมากเลยค่ะอู้พี่ก็เคยถ่ายนะเจ้าหนูแล้วทำไมทุกคนต้องยืนมองเราอะ ดำน้ำด้วยกันอายีหนูมาดำน้ำกับฉันสิ สนใจไปดำน้ำกับพี่เอ้ายังไม่ได้พูด มีอะไรเหรอคะพี่สาว
Whoa.
ฉันตกใจมากเธอปั้นรูปปั้นหนีด้วยตัวเองเหรอ
Oh.
อ้าว อยู่ๆก็มา <coughs> แล้วก็
Bebo!
ขอคุยด้วยเฉยเลย
Naru Gribno!
เอ๊ะ
Pafor!
ตรงนั้นฉันเห็นอะไรนะ ทุกคน อ๋อ มันคือนกน่ะ ฉันนึกว่าแพนกวิน ก็ว่าแพนกวินน่ะมาอยู่ที่ทะเลตรงนี้ ไหนอะ ได้อะฉันอยากดำน้ำน่ะ
Shani Nico
<laughs> Dag dag.
เออ แดกแดกแดกก็ไป คอม แดกได้ แดกก็ไป
Yumba Zago
sorry
Warpo.
ทุกคน ขอโทษนะ กูดำคนเดียวก็ได้ เอ๊ะ หรือดำไม่ได้ ฉันว่ามันดำไม่ได้แน่เลยเนี่ย อดดูเลยว่า อ้าว ดำได้เสย อันนี้เรียกดำแล้วเหรอ
Whoa.
ถามจริง นี่เรียกดำแล้วเหรอ
Yips.
โอ้ สวัสดีปลาโลมา ABC ที่ฉันตั้งชื่อไว้นี่ มันดำได้แค่นี้จริงๆหรอ น่าเศร้าจังเลยอะ ดำได้แค่นี้หรอ อยากดำอีกอะ เรืออยู่ไหนหมดแล้วล่ะ อยากขี่เรือจังเลยนะ โอ้ นี่ไง เออ ล่องเรือไปรอบๆ แต่มาลองดูสิ เราจะพาน้องไปล่องเรือกันนะจ๊ะทุกคน โอ้ มาอ่อยเด็กผู้ชายอีกแล้ว เข้าตารางนะยายหนู ซัมเมอร์ รีบไปได้แล้วจ้ะโลก เขาเป็น เด็กเงือกหรือเปล่า อู้ดาวรุ่งพุ่งแรง อู้เป็นลูกดารานี่ Orange Orange ถ้ารู้จะชื่อ Orange หรือ Orange
Uh-uh.
ฉันอ่านไม่รู้เรื่องแล้ว เออ ไป ในที่สุด อ้าว ไปไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ ทำไมไปไม่ได้น่ะ ฉันอยากไปไม่ใช่ไปว่ายน้ำ ไปล่องเรือน่ะ เออ ทุกคนจะเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว ฉันเห็นบ่อตกปลาตรงนี้อ่ะ ฉันจะมาตกปลาดีกว่า มา โอ้ ฉันตกใจมากเลยที่เห็นเธออยู่ที่นี่ ไม่คิดว่าเธอจะมาตกปลากับฉัน อ๋อ คุณยาย สวัสดีค่ะ พอดีหนูอยากลองตกปลานะคะ อ้าว ตกใจหรือว่าฉันเป็นคนดังแล้วงั้นหรอ บ้า
Ebwin.
หนูจะลองตกปลาดูนะคะ
Basil?
แต่อีกไม่กี่นาทีหนูก็จะไปทำงานแล้วนะคะ
Huh? Ooh. Amos.
ฉันว่า กลับบ้านไปทำงานดีกว่านะลูกนะวันนี้ไม่ต้องตกแล้ว ค่อยมาตกบ้านอยู่ไหนวะกูลืม อ่ะอยู่นี่ มาลูกมา มาใช้ห้องน้ำโอเคทุกคนในที่สุดฉันก็ได้มาทำงานแล้วนะแต่ฉันไม่ได้ฉี่ฉันขอไปฉี่ก่อนแล้วกันนะ
Yeah, boya.
ถ้าฉันไม่ฉี่ฉันก็คงจะแบบ ไหนดูซิงานมีให้ทำอะไรบ้างมีแต่งหน้าทำผม แล้วก็ซ้อมฉากกับดาราร่วมแล้วก็โพสต์เรื่องราว ในซิมสตาแกรม เอ๊ะเมื่อกี้ทำไมตัวฉันกระตุก มันเกิดอะไรขึ้น โอเคเนี่ยมาลองดูซิว่าอันดับแรกฉันต้องทำอะไรนะ แต่งหน้าทำผม แต่งหน้าทำผมตรงไหนล่ะทีนี้อาชีพหายแล้ว นี่ห้องที่นี่แน่เลย นี่ไง อ่ะแต่งหน้าทำผมรับจ้าง
Cleva.
ไม่ลูก นี่เอาเราแต่งตัวก่อนก็ได้มาอ๋อเราแต่ง เอาเราแต่งทำผมไปก่อนแล้วนี่ อู้เจ๊ผมสวยนะฉันอยากได้ผมเหมือนเจ๊เลยน่ะ
Krishna Kongaloya.
รีบหยุดคุยแล้วไปทำงานค่ะลูกสาวเวลาจะหมด
Roy Barawa.
Uh-huh.
Wanush.
อืมสวัสดีค่ะพอดีฉันเป็นคนที่คัดเลือกมาแสดงโฆษณาเภสัชนะคะ
Hakyoim Limla? Kibaya!
ขอทรงผมด้วยนะคะ เขาน่าจะบรีฟมาแล้วใช่ไหมคะว่าฉันต้องทำผมยังไง แน่นอนจ้ะลูก
Blah, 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 blah.
อ่ะเริ่มจากแต่งหน้าก่อนนะปัดไป1 2 3 4โอเค คุณคิดว่าฝุ่นมันเต็มหน้าฉันเกินไปไหมคะแล้วก็ฉีดสเปรย์พ่นแมลงไปหนึ่งกลุ่มนะคะเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมชื่นใจ
Bibidoy.
อ๋อมันไม่ค่อยดีนะคะถ้าทำแบบเนี้ย อ่ะไหนลองปัดใหม่อีกสักรอบ อ่ะฝุ่นเครอะเหมือนเดิมเลยค่ะ อ่ะแล้วก็สเปรย์อันที่สองนะคะฉีดแมลงสาบค่ะ
Guas.
เป็นไงคะ อู้
Uh-huh.
ฉันดูเหมือนปีเตอร์ขึ้นเยอะเลยค่ะขอบคุณนะคะ ต่อไปก็ทำผมนะคะคุณลูกค้าไม่ใช่สิคุณนักแสดง โอ้ คุณตัดบนหัวอย่างนั้นแล้วทรงผมของฉันจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ตามด้วยสเปรย์พ่นยุงนะคะ อู้คุณย้อมสีผมให้ฉันทำไมคะ ฉันไม่ได้อยากสีผมนี้ โอ้ยแต่มันก็สวยอยู่นะ อ่ะต่อไปแต่งตัว แต่งตัวสวัสดีค่ะพอดีดิฉันเป็นนักแสดงเภสัชนะคะ
Exinoi Zot In a pretty Wasusa.
ในหัวข้อเภสัชนะคะไม่ใช่นักแสดงเภสัชค่ะ ขอแต่งตัวหน่อยนะคะ
Siwa.
อันไหนดูซิซ้ายฉันใส่ชุดอะไร
Uh-huh.
อะไรลองอ้าแขนดูหน่อยนะคะกางแขนสิอ้าแขนมาสั้น วัดดูแล้วรูปทรงโอ้ดีเลยนะคะเหมือนจิ้งหรีดข้างทางนะคะโอ้
Oh,
ฉันแต่งตัวเภสัชนะคะฉันมาขายยานะคะฉันไม่ได้มาขายฮอทดอก
Roy.
ขอใหม่ได้ไหมคะ
Aga. Himba.
โอ้นี่แหละค่ะชุดที่ฉันต้องการ
No.
ทีนี้ฉันก็เป็นหมอแล้วนะคะ อ้าวฉันก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ซ้อมฉากกับดาราร่วม ซ้อมฉากตรงไหนอีกวะเนี่ย ชิบหายแล้ว ฉากอยู่ตรงไหนน่ะ แป๊บนึงอย่าเพิ่งเล่นกีตาร์ได้ไหมลูก ดิฉันหาฉากไม่เจอ อ่ะชิบหายละกูทำงานร่วมก็ชิบหายอยู่นะ
Lomina Exine.
อ่ะเฮียแล้ว ไม่นะ ทุกคนช่วยฉันด้วยฉันต้องทำอะไรยังไงล่ะอ๋อนี่ไงทุกคนคนนี้จริงๆด้วย
Lerna Pacing.
นี่ไงซ้อมฉาก
Dag dag.
ว่าสั้นกว่าจะเจอไหนลองซ้อมสิ
Ah.
กูซ้อมจนเวลาจะหมดอยู่แล้ว
Rom Sabura.
ไม่เห็นพูดอะไรกันเลย โอ้ดิฉันปวดหัวมากเลยนี่คุณดูนะฉันต้องแบบนี้ เภสัชเขาทำกันอย่างนี้เลยทุกคนเสร็จแล้วต่อไปดิฉันต้องทำอะไร แจ้งผู้กำกับ ว่าคุณพร้อมแล้ว นี่ เวลาจะหมดแล้วรีบพร้อมก่อน
Zombo.
มาเลย อ่ะ ยาตัวนี้นะคะมันก็คือ สรรพคุณก็คือช่วยทำให้ทุกคนหายซึมเศร้านะคะ โอเคเสร็จแล้วต่อไป รักษา รักษา รักษาแล้วแสดงสินค้าเร็วๆค่ะเร็วๆเร็วๆรักษาก่อน
Oh, Frolis Bemba.
เอาพอดีว่าผมเมื่อยมากเลยนะครับ
Sul Sul, Yaba belongs to Glooby.
คุณเป็นอะไรมาเหรอคะ
Sisha Pimboy,
อ๋อเดี๋ยวฉันขอดูหน่อยนะคะ
Abul,
ตรงดวงตาของคุณนะคะตอนนี้ก็แบบ
Yibs Fida. Ah.
คุณยังไม่ได้พูดเลย อ่ะต่อไปมาขายสินค้าทุกคนเวลาจะหมดอ่ะ มาขายสินค้า พร้อมนะคะ เอาละค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
Fala Shukti Prody.
สินค้าตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยบรรเทาให้ทุกคนหายเมื่อยหายปวดหลังนะคะแล้วก็
Shubi Shubi Fala Roo. Whiffaloid Prody? Yibs.
จะอยู่ในราคาแค่199
Eh?
บาทนะคะ
Yibs.
สามารถติดต่อได้เลยค่ะ
Yibs. Prody da Yibs.
อย่าลืมนะคะ
Ooh, la mise.
ในที่สุด กูก็ทำสำเร็จแล้วสินะ มันเป็นอะไรที่วุ่นวายมากเลยทุกคน ฉันง่วง แล้วฉันก็จะกลับบ้านพร้อมชุดนี้เลยไหมถ่ายอินสตาแกรมสักนิดหนึ่งว่าวันนี้ฉันมาทำงาน เสร็จแล้วก็กลับบ้านกันดีกว่านะลูกสาวนะ วันนี้โคตรเหนื่อยเลย ครูที่เล่นก็เหนื่อยเหมือนกัน มา อาบน้ำบ้าบอ โอ้โหเนี่ยเล่นกันสมองเบลอ อุ้ยเป็นดาราหน้าใหม่ท่านหนึ่งวะซ่าน เคนอนหลับก่อน นอนหลับก่อนเนาะ อู้พงกแล้ว นอนหลับก่อนเนาะ มาไหนดูซิ ดูงาน อู้ตอนนี้อยู่ปานกลางเอาฉันจะรับงานใหม่เข้ามานะ หลังจากที่น้องตื่นแล้วกัน
Ah.
อรุณสวัสดิ์เช้าวันสดใสด้วยนะคะทุกคน วันนี้ตื่นมาก็รับงานตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
Sheshere.
สวัสดีฉันอยากได้งานที่เป็นเกี่ยวกับมันคืออะไรแล้วนะ
Binkapa Baru.
โอ้ ขอดูเงินที่ดีที่สุด อ่ะงั้นฉันก็เลือกอันที่มันแบบว่า แพงที่สุด
Oh.
ฉันต้องทำอะไรบ้างหรองานเนี้ยไหนดูซิ
Oh.
งานนี้เสน่ห์ในการพูดระดับ2เสน่ห์ในการพูดเหรอดูสิฉันเท่าไหร่แล้วมันดูตรงไหนแล้วตรงนี้ อู้ฉันระดับ5แล้วนะอู้สบายสบายอ่ะน้องปวดฉี่ก็ไม่บอก ตอนนี้น้องหิวไม่ฉันจะเลือกให้ว่าแกควรทำอะไรกินนะ ทำอาหารกินตั้งแต่เช้า ทำเสร็จก็มาอาบน้ำนะลูกนะ ทำเสร็จอาบน้ำหรือทำเสร็จกินก่อนสิ เดี๋ยวให้น้องกินก่อน วิธีการทำอาหารวันนี้นะคะ ก็จะหั่นมะเขือเทศใช่ปะ หั่นมะเขือเทศนะคะ เป็นชิ้นเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ ภาษากลางเรียกอะไรว่าแว่นๆหรือเปล่า เป็นวงๆนะคะ ต่อไปก็หัวหอมนะคะ เป็นแว่นๆวงๆเหมือนกันนะคะ ก็สับๆๆๆไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเอามา ตั้งหม้อนะคะ เราจะต้มมันนะคะ ประหนึ่งซอสมะเขือเทศค่ะ แต่ว่าใส่หัวหอมนะคะ ว่าเป็นซอสมะเขือเทศแอนหอมนะคะ โอเค ต่อไปควันดำขึ้นแล้วค่ะลูก ต่อไปนะคะ เราก็รอให้มันเดือดปุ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 ดนะคะ และหลังจากที่เดือดเสร็จแล้วก็คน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 มันอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำการยืนมองมันนะคะ แล้วก็หยิบขึ้นมา แล้วก็เทใส่จาน แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทำไมใช้แค่มะเขือเทศกับหอมล่ะลูก แต่หน้าตาออกมาน่ากินนะ ถึงเวลากินนะคะ มันดูเหมือนสปาเกตตี้เลย ชิมคำแรกนะคะ กินเหมือนแฮมเบอร์เกอร์เลยค่ะ ดิฉันพูดไม่ออกค่ะดิฉันแต่นั่งมองชิมคำที่สอง และฉันก็นั่งยิ้มกับจานนะคะว่าฉันไม่รู้ว่าจะอธิบายรสชาติอย่างไรนะคะไหนลองชิมคำที่สามสิ โอ้กลิ่นดีนะคะแต่รสชาติ ก็เหมือนผักนะคะผักทั่วไปเลยค่ะ แล้วก็ไปล้างจานนะคะ ต่อไปอาบน้ำลูก มา ซัมเมอร์อาบน้ำลูก แม่บ้านแม่สีเรือนนะกินเสร็จล้างจงล้างจานอะไรนี้ ดูปฏิทินสิ งาน จะเริ่มพรุ่งนี้แล้วนี่งานเยี่ยอะไรอีก แจ้งโฆษณาอ๋ออันนี้ก็คือไปคัดตัวนะจ๊ะ โอเค สำหรับงานต่อไปที่ฉันจะทำไว้ต่อ part หน้านะจ๊ะทุกคนวันนี้ให้น้องอ่ำนะพักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็ไว้มาเจอกันนะถ้าใครชอบคลิปนี้ทุกอย่างในคลิปนี้เป็น กูจะกดผิดแล้วเมื่อกี้ทำไมกูพูดไม่ล่ะ มันเป็นการแสดงแล้วทุกคนการพากย์การเสียงคำจะอาจจะมีคำยงคำหยาบอะไรอย่างนี้ก็ ไม่สมควรนำเอาไปใช้ในชีวิตจริงนะทุกคนเป็นแค่การแสดงนะดูอย่างบันเทิงนะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด LIKE กด Share กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายไว้เจอกัน part ต่อไปนะ บ๊ายบายค่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย